ขอเจริญพรเนาะพอออกไม่ออก นี่ก็คือสถานที่ ที่พอออกไม่ออกเพิ่นให้มาเบิ่งว่าสีเฮ็ด สร้างเป็น อ่าคล้ายๆแบบบ่อนที่ปฏิบัติธรรม เขาก็นิมนต์พระอาจารย์โอ้เนี่ย งามขนาดนี้เนี่ยมีบ่อนนั่งสมาธิ มีบ่อนนั่งสมาธิ มีบ่อนอ่า ชมวิวเนาะทางพุ้นกับเป็นผาทางพุ้นก็เนี่ยป้าโตขออยากให้พระอาจารย์บอกว่าเฮ็ดบ่อนเป็นนั่งสมาธิได้บ่ได้ ถ้าอ่ามีคนมานำมีคนมาเฮ็ดนั่นนะในนี้มันมีทางพี่เอามาเบิ่งนะพี่นี่ อ๋อ งามได้เนี่ยพอออกไม่ออกอันนี้คือธรรมชาติหนึ่งเดียวในวังเวียง เขาบอกว่าหนึ่งเดียวในวังเวียงเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นนั้นเลยลอดเข้านี้ได้บ่อนนั่งสมาธิพูดถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสมีเวลาพระอาจารย์จะมาถ่ายคลิปให้เบิ้งแต่ตอนนี้ก็ถ่ายให้เบิ้งคร่าวๆเนาะอันนี้เนาะธรรมชาตินะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นบ่อนนี้เป็นขุนลู่นางโออืมขุนลู่นางโอก็คือแบบว่าเป็นตำนานและประวัติศาสตร์ผู้ใดอยากรู้ว่าขุนลู่นางโอเป็นยังไงเข้าไปติดตามเบิ้งในนั้นป้าเบิ้งดู ถ่ายคร่าวๆเนี่ยมากับประธานบูธเด้ เนี่ยมีคนนั่ง
กราบนมัสการครับ
อืมนี่ คนนั่งสมาธิ
วันนี้นิมนต์มาวังเวียงครับ มาดู unseen แห่งเดียวในวังเวียง คือหินหินหินโผล่หินผุดขึ้นมาครับ มี unseen ที่นี่ที่เดียวครับ ผาทองวังเวียงสาธุครับ
โอ้ อันนี้สถานที่ของเพื่อนเนาะเพื่อนก็เลยว่าอาจารย์ข้าน้อยอยากสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อ่าพอเป็นไปได้บ่ พระอาจารย์ก็เลยมา อ่ามาเบิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใจเฮาศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใจเฮาฮักเฮาศรัทธามันเป็นไปได้
สาธุครับ
อ่าแต่ที่
สาธุครับ
หลักๆก็คือใจนั่นแหละ
สาธุ
ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน
ใจเกินร้อยแล้ว
อืมถ้าใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
ถ้าใจเกินร้อยอย่างเดียวบ่พอเด้เงินต้องระดับร้อยพร้อมเด้
แม่
สาธุครับ
เออ
เพิ่งบารมี
แม่นถ้าถ้าใจเกินร้อยบ่มีเงินเฮ็ดก็บ่ได้เด้
สา ขอให้สัญ
โดย
แม่นบ่
สัญญาเด้
โดยแม่นโดย
ประธาน
อสัญญาให้แก่
แม่นครับสาธุ
เออ
ขน้อยได้ขาย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้อ่าสำเร็จสมหวังเด้อ
ดี
สาสาธุสาธุ
สา ธุ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ